ขอรูปใบหนึ่งผมไม่ได้ขายครับ อันนี้เป็นวิดีโอครับ
อันนี้เจ้าภาพ เจ้าภาพค่ะ
คุณแม่ครับกดผิดอันครับให้กลับกล้อง กลับกล้องนะแม่ ลองกดดูเขาสิ ครับได้ครับเจ้าภาพได้เลย อ๋อเจ้าภาพถ่ายรูปหน้าเวทีนี่นะมาโอเค ได้ครับ เจ้าภาพขึ้นได้ไหม ไม่ต้องขึ้นโอเคครับ
อันนี้ก็มากันเองมั้งชื่ออนนา วันนาเอมาเอง
เราแบบไม่ได้
นี่เจ้าภาพนะคะ
แม่ทำแบบไม่เป็นอ๋อ ลงอยู่ตรงนี้ได้ครับเดี๋ยวย่อได้ฮะตรงนี้ได้มา
อะไรอันน่ารักและอันย่อให้
กลับแล้วเหรอ นาวิน บ๊ายบาย เจอกันใหม่นะ
เจ้าภาพคนผมยาว
1 2 3 4 5ทดสอบ test
อ๋อได้ครับนี่อยู่ตรงนี้
สวยอยู่เลยนะ ลูกคุณแม่ที่เสีย
ครับเดี๋ยวทางคณะเจ้าภาพถ่ายรูปเสร็จสิ้นแล้วก็พบผลงานการแสดงครับ ขอเวลาอีก5 นาทีนะครับมีรักแฟนผู้ชม